ทุเรียน โอ้โหดี สี่ห้าลูกเลย อันนี้เดินไปเอารถนะครับ เดินไปเอารถ เสร็จงานแล้วเพราะว่ารถบรรทุกมันเข้าไปย้ายไม่รอดนะ เข้าไปย้ายไม่ได้ติด ติดผลไม้ ติดต้นลองกองทุเรียน ไม่รู้เดินไปก็เจอหมา ทุกครั้งขี่มอไซค์ก็หมาไล่ตลอด แต่ก็แปลกนะมันไม่ไล่ไมโครนะ <laughs> ไล่แต่มอไซค์แต่ผมเดินไปจะไล่ผมไหมเนี่ย หมาบานตรงนู้น ถือไม้ไว้ <laughs> อันนี้เป็นทางสวนบุคคลนะครับเนี่ย ทางเข้าสวน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนี่คือสวนทุเรียน อันนี้เขาเรียกว่าสวนผสมนะมีทั้งมังคุดทุเรียนลองกอง เป็นสวนสมัยก่อนอ่ะเขาทำสวนสมัยก่อนเขาปลูกกันอย่างนี้แหละ แต่สมัยใหม่ส่วนมากก็ เขาปลูกกันแบบนี้ส่วนมากเขาเขาว่าเขาว่าแย่งปุ๋ยกันนะ ก็ไม่แน่ใจกัน ก็ได้ยินเจ้าของสวนบางสวนเขาเล่าให้ฟังอยู่ สมัยปู่ย่าตายายเขาเขาปลูกกันแบบนี้ไง แต่สมัยนี้บางสวนเขาปลูกแต่ทุเรียนก็ทุเรียนเลย ลองกองก็ลองกองเลยมังคุดก็มังคุดเลยเงี้ย ไม่ปะปนกัน นุ้ยสเล้งมาพอดี ขี่สเล้งไปเลย อะ ไม่กล้าได้เปลี่ยน เอาเดี๋ยวไป อ่ะหลังจากที่เราขี่ซาเล้งมากับคนงาน แล้วก็เดินต่อไปนิดหน่อย เดี๋ยวต้องเดินเอาบินชั่วโมงไปให้เจ๊ของที่ อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวพาเดินไปดู สภาพหน้างานหน่อย <laughs> ขุดลอกขยายบ่อเก่า โอ้อากาศร้อนมันเดี๋ยวหมวกมา นี่นะครับสระเรา ลึกอยู่นะครับ อันนี้แคบมันตามสภาพเดิมมันสภาพเดิมโค้งมาเนี่ย เจ้าของที่บอกขุดตามสภาพเดิมอันนี้คือ โอ้ อนนท์คนงานเขาไม่ได้เอา ตรงที่ปล่อยน้ำบาดาลลงคนงานไม่ต่อให้ถึงน้ำ ต่อทิ้งตรงเนี้ยเมื่อวานผมก็บอกอยู่ว่า ให้ต่อให้ถึงนู้นแล้วก็เอาไม่ไม่งั้นก็เอาสังกะสีมาล้องอะไรเงี้ยให้ทำ ดูพังเลยพังไปรูเลย เดี๋ยวก็ ข้างล่างพังเดี๋ยวข้างบนก็ตามไปด้วย ไม่รู้แล้วก็บอกแล้ว ไม่ทำเอง เดี๋ยวโค้งไปตามสภาพเดิมนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับที่ ที่ที่ผมถ่ายให้ดูแต่แรกนะ มันเป็นขี้เลนเยอะมากเลยนะเป็นบ่อโบราณ เขาขุดเขาไม่ได้กันน้ำกันอะไรนะ ปล่อยน้ำลงสระเลยแบบเยอะมาก ใช้เป็นรถสลิงขุดนะไม่ใช่ไมคโครสมัยก่อนนะแต่สมัยก่อนใช้เป็นรถสลิง รถที่เป็นรถโยนอะรถสลิงอะ อันนี้ก็ทำไงไม่ได้นะครับเพราะว่า ตอนเราขุดที่แรกเราต้องกั้นไว้เพราะเขาไม่ได้ดูดน้ำทิ้งนะครับเพราะว่า เขาต้องใช้น้ำ รถสวน ก็เลยกั้นไว้แต่ต่ำสุดแล้วเนี่ย ที่แรกน้ำเต็มไง พอเราขุดเสร็จตกแต่งเสร็จแกก็ดูใช้น้ำก็เกิดก็ลดลงมาเยอะนะ เป็นเอ็นตรงกลางเลย ล้วงก็ล้วงไปถึงนะบูมยาวก็ล้วงไปถึงเนี่ย <laughs> ล้วงถึงจะล้วงถึงก็ขุดไม่เข้าหรอกเป็นหิน